ก็ขอบคุณสำหรับวันนี้นะคะ แต่ว่าพรุ่งนี้ก็มีอีกวันหนึ่งก็เลยวันนี้ก็ขอแสดงเป็น center ของสิบแปดขอบคุณแฟนคลับหน่อย
ค่ะก็เป็นครั้งแรกที่มาศาลายาเลยค่ะ แล้วก็เป็นครั้งแรกของโรดโชว์ Sakura Minna de Tabeta ด้วยที่มาศาลายาก็สนุกมากเลยค่ะพรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งวันนะคะ ก็พรุ่งนี้ขอเสียงเชียร์ดัง ๆ แบบห้างแตกเลยได้ไหมคะ คือต้องแบบดังแข่งพวกหนูนะห้ามแบบห้ามเสียงพวกหนูดังกว่าไม่ได้นะ โอเคไหมโอเคไหม โอเคนะสัญญาแล้วนะคะ ค่ะก็ขอบคุณสำหรับวันนี้มากๆเลยค่ะ ก็สนุกมากๆเลย แล้วก็พรุ่งนี้ยังมีอีกวันหนึ่งก็เพลงก็ไม่เหมือนเดิมด้วย ก็มากันเยอะๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามีถ่ายรูปกันด้วยนะคะ
เซลฟี่กัน โอเคก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะสำหรับทางสองวันโรดโชว์ที่ศาลายาครั้งแรกสำหรับซิงเกิลที่เป็น Sakura Minna de Tabeta นะคะก็วันนี้ก็ขอขอบคุณแต่ละคนกันนะคะ จากจินน่า
ก็ขอบคุณนะคะที่มาโรดโชว์ทั้งสองวันกับซิงซากุระด้วยค่ะ ก็เป็นโรดโชว์ที่เราตั้งใจมากๆ ถึงแม้ว่าจะแบบไม่ค่อยมีเวลาซ้อมแต่ว่ามันก็ออกมาดีมากๆ ก็ขอบคุณทุกคนที่แบบมาเชียร์พวกเรากันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็สนุกกันทั้งสองวันเลยเป็นครั้งแรกที่ได้มาโรดโชว์ศาลายาด้วยค่ะ ก็ขอบคุณ Central Salaya นะคะ ที่ให้เราได้มาโรดโชว์ในวันนี้แล้วก็เมื่อวานค่ะ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่มาทั้งสองวันเลยนะคะ ก็สนุกมากๆเลยรู้สึกว่าวันนี้คนเยอะกว่าเมื่อวานมากๆเลยค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ
ค่ะก็เป็นครั้งที่สองที่หนูได้มาที่นี่นะคะ ก็สองปีแล้วที่ได้มาเหยียบที่นี่อีกครั้ง เรียกได้ว่ากลับมาแบบยิ่งใหญ่ ปีหน้ามาอีก
ปีหน้ามาอีก
อีกสองปีครั้งก็กลับมาอีกนะ ค่ะก็ รู้สึกว่าไม่ได้โรดโชว์มานานมากแหละ <laughs> ก็รู้สึกตื่นเต้นทั้งสองวันเลย แต่ว่าทุกคนก็ให้การตอบรับอย่างดีแล้วก็เชียร์พวกเรา ก็ขอบคุณนะคะที่มาหากันไว้เจอกันงานหน้านะคะ
เย้
ค่ะก็ขอบคุณสำหรับโรดโชว์ทั้งสองวันนี้เลยนะคะ ดีใจที่ได้เจอทุกคนเลยนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนก็จะได้รับความสุขความทรงจำดีๆกลับไปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณทุกคนเหมือนกันค่ะ ก็นี่ก็เป็นโรดโชว์ครั้งแรกของซิงเกิลนี้ของฟ้าใสใช่ไหมคะ ก็สนุกมากเพราะว่าก็ได้เหมือนได้รับประสบการณ์ดีๆ ได้เจอเพื่อนๆที่น่ารัก แล้วก็แฟนคลับที่น่ารัก แล้วก็ทรงผมที่น่ารัก ใช่ก็ทุกคนก็ได้เจอกับน้อง
น้องหัวใจ
หัวใจ พี่นีนาชอบใช่ไหมคะ
ชอบก็ได้ค่ะ
แฟนคลับทุกคนก็ชอบใช่ไหมคะ
เดี๋ยวครั้งหน้าพี่ลีนาจะทำใช่ไหม
ใช่
ครั้งหน้าก็อาทิตย์หน้าแล้วนะโรโชเราอะ
ทุกคนเป็นสักขีพยานนะคะว่าครั้งหน้าพี่นีนาทำผมทรงนี้ไปงานโรดโชว์
ไม่ได้นะที่นะข้างหน้ามามายิ่งใหญ่ไม่ได้เพราะเป็นคนรุ่นสาม
อ๋อ
ไม่ได้ยังไม่ต้องทำไม่ต้องทำไม่ต้องทำ
ก็ให้รุ่นสามทำ
อ่า
ก็ให้รุ่นสามเป็นรุ่นที่เราไม่ทำ
อ่า
โอเคค่ะ ก็เป็นว่าขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่มาดูร่วมเชียร์พวกเรากันทั้งสองวันเลยก็สนุกแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็สุดท้ายนะก็ขอบคุณอีกรอบนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับทั้งสองวันที่ทำมานะคะ ก็เราก็รู้สึกดีใจมากๆที่เราได้เจอกันกับทุกคนแล้วก็ให้ทัดครั้งนี้รู้สึกว่ามันสนุกมากแบบพูดคุยแบบร่วมกันกับทุกๆคนมันมีอะไรที่มันเล่นตลกบ้างอะไรนี้ ใช่มันทำ member กับทางแฟนคลับทุกคนรู้สึกว่าทีมเวิร์กที่ดีมากๆค่ะเวลาให้ทานเลยก็อยากให้มันเป็นเกิดขึ้นแบบนี้อีกนะคะ แต่ว่าอาทิตย์หน้าก็มีโรดโชว์ที่เชียงใหม่ด้วยนะคะก็ช่วงนี้น่าจะมีทุกเสาร์อาทิตย์มีงาน แล้วก็ในเดือนพฤศจิกก็มีงานของ ซี เจ ที่มาเต็มมากๆเลย ก็เลยน่าจะข้างๆทุกคนมันหนักมากๆเนาะแบบขอโทษด้วยนะแต่ว่าอยากขอเชียร์ด้วยนะคะ <laughs> ใช่เพราะว่าซึ่ง Salaya โรดโชว์ของครั้งนี้ก็เป็นที่นะก็เป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายแล้ว แล้วก็มีเวลาที่เหลือของวันเสาร์อาทิตย์ทุกเสาร์อาทิตย์มีงานเต็มเลยค่ะ ก็เลยอยากให้มาเป็นทุกคนมาเชียร์พวกเรา ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอทกันเต็มที่ แล้วก็ถ้าคนที่สะดวกก็อยากให้มาเป็นมาหาพวกเราเยอะๆนะคะ ก็สำหรับครั้งนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ โอเคขอบคุณนะคะจะถ่ายรูปกันดีกว่า พอถ่ายรูป
เออ